ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้ก็คือ ท่านอยากจะให้ตัวคุณได้กลับมาเข้มแข็งให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะตอนนี้ตัวคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่คุณต้องการที่จะหาทางออกให้ได้ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะคะ เพราะคุณอาจจะทำงานหนัก หรือคุณอาจจะกำลังเผชิญสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะเล่าให้ใครฟังได้ คุณไม่สามารถที่จะหาเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณได้ แล้วตัวคุณจึงรู้สึกอ้างว้าง รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้แล้วค่ะ ท่านไม่อยากที่จะให้ตัวคุณได้สับสนลังเลใจอีกต่อไปนะคะ ท่านอยากที่จะให้ตัวคุณได้มองเห็นสิ่งดีๆที่มันกำลังรอคุณอยู่ตรงหน้า มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสามารถที่จะทำมันได้สำเร็จนะคะ คุณสามารถที่จะได้พบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตของคุณได้อีกมากมายนะคะ แค่ตัวคุณทำให้หัวใจของคุณได้กลับมาเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง ปล่อยวางกับสถานการณ์ทุกอย่างในอดีตที่มันผ่านไปแล้ว และพยายามที่จะมุ่งมั่นเดินหน้าต่อกับสถานการณ์ชีวิตณปัจจุบันนะคะ เพราะอนาคตของคุณจะสามารถได้พบเจอกับอิสระ จะสามารถหลุดจากพันธนาการ สามารถที่จะมองเห็นแสงสว่าง และชัยชนะที่กำลังรอคอยคุณอยู่แล้วค่ะ คุณต้องพยายามเรียนรู้ตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ เรียนรู้หัวใจของคุณ เรียนรู้ภายในตัวตนของคุณนะคะ เพราะท่านบอกว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ คุณจะสามารถทำให้ชีวิตของคุณได้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ตัวคุณได้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งหนึ่ง สามารถที่จะเอาชนะกับสถานการณ์ชีวิตของคุณทุกอย่างได้สำเร็จ และได้พบเจอกับความโชคดี ความสุขที่คุณตามหามาตลอดแล้วนะคะ แม่หมอขอเปิดข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Angel of Miracle นางฟ้าและเทวดาแห่งปาฏิหาริย์อยากจะให้ตัวคุณได้เปิดหัวใจของคุณและคาดหวังปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะหากคุณยอมรับและให้ปาฏิหาริย์เหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ ท่านก็จะส่งปาฏิหาริย์แห่งความโชคดี แห่งความสำเร็จทุกสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณได้สำเร็จนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับคุณทุกสิ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ